ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะสำหรับคาบนี้นะคะ เราก็จะมาทำงานต่อจากคาบที่แล้วนะคะ คาบที่แล้วจำได้ไหมว่าครูให้ทำอะไรไป นะคะ คาบที่แล้วเรามีการทดสอบก่อนเรียนใช่ไหมคะ เรามีการทดสอบก่อนเรียนแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยส่งกันมานะคะเดี๋ยวเข้าไปเช็คซิส่งแล้ว19คน นะคะก็คือว่า ครั้งที่แล้วเนาะให้ทำข้อที่1 ถึง 5ใช่ไหมอ่านดูตัวอย่าง ปริศนาที่ทำยังไง โอเคถูกต้องนะคะเดี๋ยวครูจะมาตรวจเช็คอีกทีนึงนะคะอันนี้คือข้อ1ถึงข้อ5ใช่ไหมโอเคค่ะ สำหรับคาบนี้นะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะจดลงไปเหมือนครั้งที่แล้วเนี่ย ต่อนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วคือข้อ1ถึงข้อ5ใช่ไหมรอบนี้จะเป็นข้อ6ถึงข้อ10นะคะ เข้าไปที่งานของชั้นเรียนนะคะ แบบทดสอบก่อนเรียน หนูก็คลิกเข้ามาที่แบบทดสอบก่อนเรียนเหมือนเดิมแล้วหนูก็ดู ครั้งก่อนเราทำข้อ1ถึงข้อ5ใช่ไหม ก็ลงไปต่อไปก็เป็นเหมือนเดิมค่ะข้อ6ถึงข้อ10นะคะ แต่ต้องตอบไม่ถูกด้วยนะ ยังจำได้ไหม นะคะอันนี้คือเป็นข้อมูลโดยพื้นฐานที่นักเรียนต้องรู้ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์และภูมิสารสนเทศนะคะ ให้นักเรียนทำไปด้วยนะ สำหรับในคาบนี้ ทีนี้ ครูมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่จะฝากไว้ในคลาสนี้นะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนเนี่ย ไปศึกษาใบความรู้นะคะ ที่ครูโพสให้เนี่ยอยู่ในนี้เห็นไหมใบความรู้เรื่องประเภทของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ ไปศึกษามาล่วงหน้าเพราะเราจะทำการเรียนการสอนแบบลงลึกเนี่ยในสัปดาห์หน้า หนูไปดูเลยไปท่องมาให้ละเอียดเลยว่าเป็นยังไงนะคะแล้วก็พร้อมที่จะตอบในคลาสหน้านะคะเดี๋ยวครูอาจจะถามแบบว่า หลายคนเลยนะคะแล้วก็ต้องตอบให้ได้ว่าเครื่องมือไหนเนี่ยใช้งานยังไงมีประโยชน์ยังไงนะคะอันนี้ก็จะมีตัวใบความรู้ครูก็ได้ทำมาแล้วนะคะนักเรียนก็ไปศึกษานะลูกนะ โอเค เมื่อใครทำเสร็จแล้วนะคะแบบทดสอบก่อนเรียนข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10เนี่ยให้หนูมาส่งแบบทดสอบก่อนเรียนครั้งที่ 2 เห็นไหมวงเล็บ2นะคะคลิกเข้าไปแล้วก็ไปส่ง โอเคนะคะ สรุปนะคะมี2งานก็คือว่าจดลงในสมุดข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 แล้วก็ส่งในนี้ ส่งแบบทดสอบก่อนเรียนครั้งที่2นะคะแล้วก็ไปศึกษาใบความรู้เกี่ยวกับประเภทของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ซึ่งอยู่ในนี้เหมือนกันนะคะเพื่อพร้อมที่จะเรียนแล้วก็ตอบในภาคหน้า นะคะ สำหรับคาบนี้นะคะให้นักเรียนทำงานไปนะคะโอเคสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ